สี่สิบ
อุ้ยอันนี้น่าเล่น
แบงค์พันได้ไหมพี่
ยังไม่มีเงินพอเลยครับ
ไป
เพิ่งจะประเดิมได้ร้อยเดียว
เอกยี่สิบ
ยิงให้มันโดนตัวหนึ่งต้องเนี่ยค่ะ
จะแถมให้ครับ
ใช่มันจะมีแบบว่าตกกี่ตัวแล้วก็ได้ตัวใหญ่
ได้ โอเค เมียแรกเงินร้อยไง
อยากเล่นใช่ไหม
ทำไงครับ
ตัวไหม ต้องต้องยิงยังไงคะ
ยิงตกได้เลยจ้ะ
ก็คือได้แค่ตัวเล็ก
ไซส์นี้นะ แต่ถ้าเกิดยิงแม่นก็จะได้ไซส์นี้หกตัว ครับมีหลายไซส์สอง
เอ่อหนังฮอลลีวูดเขาทำกันไงนะอย่างนี้ฮะ
มันมีกี่ลูก
นี่
โอ้
หกลูก
ลูก
ครับผม
ก็คือทั้งหกลูกเลยถึงจะได้อันใหญ่
อ่า
ครับ
แต่ถ้าได้ตัวเล็กก็คือตามนั้น
แล้วก็เย่ อ๋อไม่ตกก็ไม่นับเหรอครับ
ครับผมต้อง
โอ้เมื่อกี้เต็มที่แล้วนะถ้าไม่ตกก็ไม่รู้ว่ามันจะตกยังไงล่ะ
แต่นี้ก็แรงนะครับ ให้ลองให้ลองแถมแถมให้ลองให้ลอง
อันนี้มีสายผมไม่มี
ใช่ แรงกว่า
อ้าว
มีเรื่องหลายอย่าง
อันนี้ไม่ต้องชาร์จอะไรเลย
ครับผมแต่แน่นนะครับ
ยิงได้เลย
แน่นหน่อย
โหแรงอยู่นะ แรงมาก
พี่มองต้องเล็งตัวที่มันจะหงายหงายหลัง
อันเล็งได้งั้นผมก็
พี่บอสสู้สู้
เล็งแล้วยิงเลยพี่บอส
เย้
ได้หนึ่งตัวครับ
ตัวแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อ๋อมันต้องกี่ตัวถึงจะได้อะพี่
ไม่ได้เลย
มีหลายไซส์พี่ อันนี้หกตัว
มาจอกละจอก
ถ้าถ้าไม่ถึงหกก็ได้
แค่ตัวเล็ก
โอ้อันนี้หกอันนี้สิบสอง โอ้ตัวเดียวก็ยากอะพี่ให้น็อตของผมหน่อย ได้ปะ อันนี้ห้า ได้ไหม
พี่บอสต้องโน้มตัว
เจ๊คนไหนครับ
เจ๊ไปอาบน้ำเที่ยวมา
ได้ ค่ะเดี๋ยวแดง
เอ้ยใช่
เอ่อมันมันมันตกอ่ะมันตกแต่ว่าผมต้องยิงเล็งสูงหน่อย
เห็นไหม นั่นไงเห็นไหมได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย
แฮตทริกครับ
พี่บอสเก่งมาก
พี่บอสเก่งสุดๆเจียง
โอ้ยตกกันอีกแล้ว
เชียร์เยอะมาก
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เล็งตรงนั้นนะเนี่ย พอแล้วมั้งพี่ กี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่
ห้า
ตายกี่ตัวได้พวงแจ
ก็ได้ห้าตัว
ต้องซื้อเพิ่มเหรอครับ
อ๋อแล้วก็ได้อันนี้
อันนี้ไม่ได้อะไรเลยเหรอพี่
ต้องใช้ตัวเลขหกตัว
ได้ได้อันนั้นห้าตัว
ได้กันหกตัว
ต้องแลกไหม
ก็แล้วแต่จะเอาตัวนี้กลับหรือจะแลกก็ได้
ถ้าแลกก็คือได้อันนี้อันเดียวแต่ถ้าไม่แลกก็คือได้อันนั้นห้าตัว
ใช่ใช่
อันนี้ห้าตัว
ใช่ได้หมดได้ไปเลย
เอาไปทำอะไรครับพี่ ได้ครับ
ไปให้ฝากเบลล่ากับ
อ๋อไปให้เบลล่ากับน้อง
ไปให้น้องบู
แจกน้องเบลล่า
ตาบอด
อะไรนะครับ หนังสืออะไร หนังสือธรรมะ หนังสือธรรมะ